แต่ละวันนั่งมองดูดาว ส่องแสงแพรวพราว อยู่บนท้องฟ้า จึงต่างกับเรา อยู่ไกลลิบตา ยามนี้เหนื่อยล้าหัวใจ เต็มที ความรักมันพัง กี่ครั้งก็เอาไม่อยู่ จะต้องเรียนรู้สักกี่หนถึงจะสมหวัง หรือโชคชะตาสร้างเรามาให้อยู่ตามลำพัง คงหมดความหวังที่จะมีคู่เหมือนใครเขา แต่แล้วก็เจอ แค่ความว่างเปล่า เหงาก็เหงา อยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพัง อยากมีสักคน ที่มาจริงจัง ให้ฉันสมหวัง เหมือนอย่าง ใครเขา ขอฟ้าสักคนส่งคนดีให้มาเคียงคู่ ชีวิตเหลืออยู่ คงจะมี ความหมาย ส่งมาสักคน ให้ฉัน ได้ไหม โดดเดี่ยวเดียวได้ อยู่คนเดียว ตลอดไป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิแปลกใจเนาะจ้าว่าพิมพ์เป็นหยังจะมาร้องเพลงให้ฟัง นี่พิมพ์ก็สิมาเว้าให้ฟังนะจ้าอันนี้ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของพิมพ์ตั้งแต่เด็กน้อยเลยจ้าที่พิมพ์แบบบ่ได้เฮ็ดบ่บ่บ่คิดว่าเจ้าของสิมีโอกาสเฮ็ดจ้า แล้วบัดนี้พอพอพิมพ์ได้มาอยู่นี่แล้วก็ เอ่อ มีมี มันก็มีเหตุมีแนวเนาะจ้าที่พิมพ์แบบว่า ได้ได้มาไอ้แต่งเพลงเองแล้วก็ได้มาร้องเพลงจั่งซี้มันก็มีสาเหตุอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วพิมพ์ก็แบบ เออนี่มันเป็นความฝันเนาะจ้ะพิมพ์ก็เลยอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดให้มันเป็นความจริงถึงแม้ว่า เอ่อ พิมพ์ก็สิบ่ได้แบบว่าเสียงดีเสียงคือจังแบบ คือนักร้องเพิ่นเพิ่นร้องดอกเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นความฝันของพิมพ์เนาะจ้าที่พิมพ์สิเฮ็ดขึ้น มาเองได้สิเสกเองได้ว่าซั่นเถาะจ้า ถึงแม้ว่า อ่าผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดพิมพ์ก็ขอน้อมรับจ้าแต่ว่าอันนี้พิมพ์ก็ รู้สึกว่ารู้สึกภูมิใจจ้ารู้สึกภูมิใจว่า อ่า เจ้าของสามารถเฮ็ดได้ด้วยตัวเอง เพลงเพลงนี้ที่พิมพ์ร้องมาเนี่ยจ้ะชื่อว่าเพลงเอ่อรักกี่ครั้งก็เอาไม่อยู่เด้อจ้าเด้ออันนี้มันก็เป็นแบบว่า เอ่อพิมพ์ก็แต่งขึ้นมาคล้ายๆกับแบบ เอ่อสื่อสื่อ สื่อไปในความหมายคล้ายๆเกี่ยวกับชีวิตของพิมพ์ล่ะจ้ะพิมพ์ก็เลยแบบว่า มีช่วงหนึ่งเนาะที่แบบพิมพ์รู้สึกแบบนี้อีหลีพิมพ์ก็เลยแต่งแต่งเพลงนี้ขึ้นมา แต่บัดนี้เพลงนี้ก็บ่มีแค่แบบเสียงเป่าๆเดะจ้ะอันอันนี้เอาเป็นแค่ไตเติ้ลเนาะจ้ะเนาะให้พี่น้องฟัง <laughs> ให้ให้ให้พี่น้องวิจารณ์ อ่าให้พิมพ์แนวว่าพิมพ์ต้องปรับปรุงหม้องใดเพราะว่าพิมพ์ก็อยากรู้ว่าตัวเองต้องมีจุดแก้ไขหม้องใดแด่จ้ะเพราะว่าเพลงนี้พิมพ์ก็เฮ็ดดนตรีมาแล้วให้ให้อ้ายเพิ่นเนาะจ้ะอยู่เอ่อสุรินทร์เนาะเอ่อเฮ็ดเฮ็ดดนตรีให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไปอัดจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปอัดก็เพราะว่ามันติดโควิดนี่ล่ะจ้ะติดโควิดก็เลยบ่ได้ไปไสเลยบ่ได้กลับบ้านเฮาบ่ได้ไป หม้องใดเลยก็ได้มานั่งนี่จ้ะสดๆให้พี่น้องฟังเนี่ยจ้ะ อ่าเดี๋ยวคันเป็นจั่งใดนะจ้ะก็ เอ่อซอยวิจารณ์ให้พิมพ์เนี่ยเด้อจ้ะว่ามีจุดแก้ไขหม้องใดแล้วพิมพ์ก็สิไปปรับปรุงจ้ะ หรือว่าพี่น้องมีไอเดียมีอิหยังเสนอดีๆหรือว่าอยากให้เพลงอย่าเอ่อพิมพ์ <laughs> เว้าผิดอีกแล้วอยากให้พิมพ์แต่งเพลงแบบใดแล้วก็อยากฟังเพลงเพลงแบบใดให้สามารถคอมเมนต์มาให้พิมพ์ได้เลยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพิมพ์สิลองเฮ็ดเบิ่งพิมพ์สิใช้ความสามารถ ของพิมพ์เนี่ยจ้ะลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิได้บ่พิมพ์ก็อยากท้าทายความสามารถของเจ้าของอยู่ว่าสิมีความสามารถได้ส่ำใด เดี๋ยวสำหรับผู้ใดที่มีเอ่อความฝันความอิหยังเด้อจ้าเด้อ ถ้าเกิดว่าถ้าเฮามีโอกาสเนี่ยจ้าให้เฮ็ดไปโลดจ้าเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า เฮาสิอยู่ได้ดนแค่ใด เดี๋ยวอาจสิมีจักมื้อเด้อจ้าพิมพ์สิ เอามาได้ลองลองลองใส่ดนตรีให้ฟังแต่ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงเช้าอยู่เนาะจ้าแล้วพิมพ์ก็เลยบ่กล้าบ่บ่กล้าใส่ดนตรี ตอนนี้มันเป็นช่วงเช้าอยู่ย้านเพิ่นเอา ดึกค้อนดึกหยังมาใส่ <laughs> ก็เลยบ่กล้าก็เลยเอาเสียงสดๆนี่ล่ะจ้าคันเป็นจั่งใดก็ ให้คำแนะนำพิมพ์นี่เด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆที่สุขุสุคนนี่ค่ะเข้ามาให้กำลังใจพิมพ์เข้ามา อ่ารับฟังแล้วก็เข้ามาอย่าลืมกดติดตามเด้อจ้าเด้อกดไลค์ให้นำก็ดีคือกันกด สำหรับคลิปนี้พิมพ์ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ